รายการ Safe Save Drive ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกอากาศทางคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึงเที่ยงมีสาระและความรู้ด้านยานยนต์อันหลากหลายนำมาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ Lamborghini Urus เอส อี Super เอส ยู วี Plug-in Hybrid รุ่นแรกของแบรนด์ทรงพลังด้วยกำลังเครื่องรวม แปดร้อย ซี วี วิ่งไกลถึง หกสิบ กิโลเมตรในโหมดไฟฟ้า การขับขี่ตามแบบฉบับ Lamborghini ช่วง Auto News ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วง AUTO Story เรื่องราวของคนรักรถ โดยคุณเอก ศรีวรจักร อาทิตย์นี้ ผมขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่าน รับฟังบทสัมภาษณ์ คุณสุกันดา แสงตา หรือในชื่อเล่น คุณมิ้น คุณมิ้นจะมาเล่าถึงข้อมูลและรายละเอียดของงาน Retro Havoc สองพันยี่สิบสี่ งานรวมรถเรโทรและรถแต่งสุดยิ่งใหญ่จาก สาม ประเทศที่จะมารวมตัวกันณประเทศมาเลเซีย อีกทั้งคุณมิ้นจะมาเล่าถึงการเตรียมตัวและการขับรถข้ามแดนให้พวกเราได้รับฟังกันอีกด้วย ท่านที่อยากขับรถข้ามประเทศจากประเทศไทยไปยังประเทศมาเลเซีย รวมทั้งอยากไปชมงาน Retro Havoc สองพันยี่สิบสี่ อย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube Safe Safe Drive ออนไลน์และทาง เฟซบุ๊ก ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เซฟ เซฟ ไดรฟ์ ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวรภานุสิทธิ์ คุณอัฐฒาในเรือ และคุณเอกศรีวรจักร อย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ